การ
ใช่ครับ จะเป็นนักแสดงแล้ว
เออพักกันแทน
เอามามามา
ค่ะ
สามสองหนึ่ง
ครับ
ค่ะอ่ะพี่วิกกี้วันนี้มาให้กำลังใจ
ใช่ค่ะ
ค่ะภาพยนตร์โดย Netflix ของพี่เวีย
โอ้
ใช่ค่ะวันนี้ก็
เออ
โหใช่
ไปไปฮะ
เลยแต่งตัวยุคหกศูนย์มาด้วยใช่
เอ
อ่
เออ
อ
า
ได้เห็นการทำงานพี่เวียร์เป็นไงบ้างครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
อ๋อจริงๆแล้วตอนนั้นก็คือเราท้องเนอะเราก็เดินทางไปด้วยกันด้วย
ครับ อ่า
เออ
ใช่ค่ะ ก็คืออยู่ตั้งแต่น้องแบบอยู่ในท้องจนถึงน้องออกมาก็ได้เห็น
ใช่
ครับ
แบบการถ่ายทำมาตลอด ก็คือทีมคือแบบบางทีถ่ายจนถึงดึกฝนตกอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบ
เออ
ขยันมากใช่คือ
ครับเขามีซ้อมอะไรที่บ้านบ้างไหมฮะซ้อมภาคที่บ้าน
ยุบ อืม
มีค่ะ <laughs> บางทีขับรถอยู่ก็สวัสดีครับขอด้วย
อ่า
มีหลอดไหมพี่วิกกี้บางทีแบบว่าเอ้ยเสียงใครพูดอะไรคนเดียว
เอ่อครั้งแรกเซอร์ไพรส์มากกว่าค่ะ เพราะว่าอืมเขามีเสียงแบบนี้ด้วยเหรอ
เออ
ไม่เคยเห็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อ๋อ
เราเราพากตอบกลับไปไหมคะ
เออ
เล่นด้วย
เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยไหม
เออ
ด้วย
มีไหมมีไหม
ยัง
เออซ้อมบทกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคู่ซ้อมมีไหมคะพี่วิกกี้
เพราะว่าเป็นคนเล่านิทานเก่งเหมือนกัน
เออ
เอ อ มีไหมมีช่วยซ้อมติว
อืม ครับท่าน
นิดนึง
เออ
<laughs> ช่วยทำมาหากิน
เออ
ช่วยซ้อม
เสียงนี้คุยกับลูกสาวไหมคะ
มีครับช่วงนั้นแบบก็คุยตอนนั้นเขาอยู่ในท้องอยู่
อืม
ได้ก็คุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สิบเสียง
เออ
ใช่ไหม
สิบเสียงเลย
ใช่
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึง
เออจริงๆพอเห็นรูปแบบการทำงานพี่เวียร์เริ่มอยากทำงานอะไรประเภทนี้บ้างไหมคะ
อ่าแล้วแต่คุณค่าย
<laughs> พี่เวียร์อนุญาตไหมถ้าสมมติมีวันหนึ่งคนมาจีบเป็นนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ได้เลยครับ
เออมีเวียร์เป็นนางเอกนะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่ให้เป็นพระเอกให้ดีกว่า
เออ เออ
อะไรอย่างนี้แล้วใครจะดูแลใครอะคะพี่เวียถ้าสมมติว่าพี่วิกกี้มีงานวงการเข้ามา
อืม คือ คือช่วง <laughs> เออนั่นน่ะสิ <laughs> ผมก็ต้องเป็นผู้จัดการ
อ่
เออ
อ่าเวลาที่ผมมีงานพี่วิกกี้เป็นผู้จัดการ
า
อ่า
ถ้าเรามีงานสองคนก็ให้ลูกเป็นผู้จัดการ
เออ
โอ้ วางแผนไปขนาดนั้นแล้ว
รู้กันไปจริงๆคุณวิกกี้สนใจไหมฮะงานในวงการบันเทิงต่าง
อ่าดีค่ะได้
เออจริงๆที่ผ่านมามัน
ค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะใช่ค่ะ
มีมีคนมาทับทามจีบไปทำอะไรในวงการบ้างไหมพี่วิกกี้
นี่เหรอ
พูดได้ไหมใช่ไหม
ฮะ
เออพูดได้ไหมโฆษณาถ่ายแบบอะไร
<laughs> ยังไม่มีที่แบบว่าแบบ
เออ
Official ใช่
official แล้ว
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ก็แบบ คือช่วงนี้อ่ะก็คือ เออก็แบบ ก็คุยกันตลอดนะครับ
เออ
ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ดูว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราช่วงเวลาได้
ฮะ แล้ว อืม อ่า
ทุกอย่างคือแบบ perfect อะไรเงี้ย
เออแล้วทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมฮะเพราะว่าศิลปินน้องใหม่ด้วย
เออ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หัก
ๆโอ้โห
โอ้โห หมายถึงหักเขา
มาถึงเข้าเราเหรอเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
หักเข้าผมเนี่ย
อ๋อเหรอ
หรือว่าเข้าเขา
เจ็ดสิบสามสิบเลยเหรอ
เจ็ดสิบสามสิบ
โหดเกิน
แล้วรับ ปกติคือเราติดต่อมาพี่พี่พี่เวียช่วยช่วยเลือกไหมฮะเพราะพี่กี้เขาไม่ได้มีประสบการณ์ด้านนี้
ปรึกษาตลอดเพราะว่าในเรื่องของอ่าทุกอย่างเลยรายละเอียดมันค่อนข้างที่จะหลายอย่างเนาะ
อืม เออ
เราก็ต้องช่วยดู อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ให้คำปรึกษาเขา อะไรอย่างเงี้ย ว่ามันจะต้องเป็นอย่างงี้
อืม
เหมือนพวกรีวิวสินค้า อย่างเงี้ย
อ่า
ได้เลยนะครับ
อ่า
อา ได้เลยนะครับ
อ่า
เออ
เพราะ present เก่ง
แล้วก็เดี๋ยวก็มาช่วยกันดูว่าแบบอะไรมันเหมาะสม
นี่
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ว่าแบบเหมาะกับเราไหม
เออ
มันก็ จริง ๆ ก็มันก็ดีหมดแหละครับ
ถ้าลูกค้าดูอยู่ตอนนี้แบบทางผู้จัดการเรื่องเยอะไหมฮะ
อ๋อ ไม่ครับ
ผู้จัดการคุยง่ายไหม
สบายสบาย
ผู้จัดการคุยง่ายครับผม
เออ
คุยได้ครับ
พิธีกรรายการสด
แซว แซว
ต้องมีรายการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยสนใจไหมครับ
เออ เออ
ไปช่วยนิวหนวดเหรอ?
อ่า
เออ
อ๋อใช่อาจีบเลย
ได้
มาแทนหน่อย
ให้ให้ไหมให้ไม่แทนสิทำด้วยกัน
ฮะ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าไปคือนิวหนวดออกไปเลยแล้วเป็น
อ๋อ
เออ
วิกกี้เลยคน
วิกกี้ไปเลย
คุณวิกกี้มาช่วยกันดีกว่า
เดียว
อ่า
อ่ะเดี๋ยว
เป็นวิกกี้หนวด
เออ
อ่าเดี๋ยวมาว่ากัน
เออ
เออจริงๆพี่วิกกี้มีบทในใจไหมสมมติเราจะต้องได้เล่นเป็นนางเอกอยากเล่นเป็น
เออ ๆ ๆ ๆ
อืม
แบบบทไหนอะไรใดๆ
ค่ะก็อาจจะต้องแบบมีภาษาจีนด้วย
ภาษาจีนอ
อ่า
อ๋อ
จะได้โช่ว์แบบว่า
า
เอ
โชว์ skill
พูดได้หลายภาษา
จะได้ไม่ลืมด้วย <laughs> ไม่ค่อยได้พูด
เออ
กำลังภายในอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่วิกกี้แบบ
ครับผมใช่ครับ
พุบพับเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่สิ แหม แซว
นางเอกพูดจีนนางเอกพูดจีน
เดี๋ยวงงกันหมดแล้วเนี่ย
เออ
คือนิ่งเลย
เออ
จริงๆวันนี้ตื่นเต้นไหมมาเจอบรรยากาศแบบนี้เรามีสื่อมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ย
มาก
เพราะปกติพูดเก่งกว่านี้นะเอาจริงๆแล้ว
เออ
เออในคลิปได้แบบ
ในคลิป
vlog อะไรอย่างเงี้ย
ครบรอบหนึ่งปีเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
ครบรอบหนึ่งปีตอนนั้นเราอยู่ที่สมุยใช่
ครบรอบ หนึ่งปี
เออ
ค่ะก็ไปกับน้องมิลินด้วยเนาะ
เออ
ใช่ครับ
ครับผม
ก็คือมีเป็นทริปไปเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเรามีแบบเก็บ moment ไว้ใน vacation ค่ะอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะคะ
เฮ้ย
อ่าเนี่ยขายงาน
เป็นไง
ใช่ไหม
เป็นนะ
นี่ไง
ใช่
เออแล้วจริงๆมีเซอร์ไพรส์อะไรไหมคะ
นี่ไง เอ อ ๆ ๆๆ
หรือว่าจะต้องไปดูแค่ในรายการเท่านั้น
อ่าเซอร์ไพรส์ที่เวียเซอร์ไพรส์แล้วค่ะแล้วก็ของวิกกี้ก็เพิ่งเซอร์ไพรส์ทีหลัง
อ๋อ
มันจะมีเซอร์ไพรส์เรื่อย ๆ ครับ
อ่าต้องติดตามที่ไหนคะเนี่ย
เหรอ แสดงว่า
Vacation ก็ได้ นิวหนวดก็ได้ครับ
อ๋อนิวหนวดก็รู้เหรอ
สัญญาแล้วนะ ยังไม่รู้เลยเนี่ยเพราะว่าขอคิวไปยังไม่ตอบ
เออ
เออๆๆ
อ่ะเดี๋ยวตอบ
เออ
เออ เออว่ะ เออๆ
มีแล้วมีแล้วมี
มีแล้ว
อ่ามีแล้ว
อ่า
เออ
แต่รวมๆแล้วหนึ่งปีกว่าๆเป็นไงบ้างครับชีวิตแต่งงาน
ดีครับ ดีครับ มันใหม่มาก
ครับ
ทุกอย่างมันคือเรื่องราวที่เราต้อง
อืม
ต้อง ต้องเรียนรู้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ โดยเฉพาะแบบสำหรับมือใหม่อย่างเรา สอง คน
อืม
โอ้โฮ คือแบบ full-time อะคนเนี้ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นแบบว่าคุณแม่ดูลูกเราก็จะคอยซัปพอร์ต
ค่ะ อืม เออ
แล้วก็แบบมันเหนื่อยเนาะที่รักเนาะ แต่แบบมันก็มีความสุข
สนุก
สนุก
สนุกค่ะ
ใช่ มันมีอะไรให้แบบตื่นเต้นทุกวัน
อืม
น้องตอนนี้คือซนมากใช่ซนแบบว่าดะคลานเก่งเดินเดินเริ่มเดินได้แล้วค่ะต่อ
เออ เออ
ครับ
แตะต่อแตะแล้วใช่
ตอนตอนนี้ชินยังคะกับการเป็นคุณพ่อคุณแม่
ใช่
ชินแล้วนะคะอืม
เริ่มชินแล้ว
enjoy ค่ะ enjoy แล้วก็รู้สึกรู้สึกถึงคุณค่าของการที่ได้เป็นแบบคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรามีอีกชีวิตหนึ่งขึ้นมาแล้วก็พอเราเห็นพัฒนาการของเขาเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อ
อา
ในทางที่ดีเรารู้สึกว่าแบบเหมื อนเราชื่นใจ
อา
เออ
อืม
แล้ว part การเป็นภรรยาของสุดยอดพระเอกนี่คือเริ่มชินยังฮะอยู่ปีกว่า
เออ <chuckles>
เริ่มตั้งตัวชินแล้วใช่ไหมฮะ
ชินแล้ว
โอเค
เออ พอน่ารักขนาดนี้ คนต่อไปเลยไหมฮะถามถามพี่
ใช่
นี่
เวียบ่อยยังไม่เคยถามพี่วิกกี้เลย
อ๋อ เออ ใช่
จากจากที่เราเคย plan กันนะคะก็น่าจะประมาณปีหน้า
อ่
อ่า
ปีสอง
า
ปีหน้าปีหน้า
อันนี้วางแผนอยากจะมีผู้ชายผู้หญิงหรือแล้วแต่ยังไงก็ได้
ก็ยัง ยังอยู่ในช่วงคุยอยู่ครับ
อืม
ได้หมดจริง ๆแล้วถ้าแบบว่า
อืม
น้องมาก็
เออ
จะผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้
อ่า
สัก
หรือว่าถ้าอยู่ในช่วงเวลาที่แบบเราอาจจะตัดสินใจใหม่ว่า
อืม
อยากจะใช้วิทยาศาสตร์ หรืออยากจะใช้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
อืม อืม
ก็ วันต่อวันแล้วก็คุยกันตลอดครับ
เอออัปเดตเรื่อยๆ
เออ
ใช่ครับ
อันนี้จะต้องเป็นทีมฟุตบอลเลยไหมฮะ
โอ๊ย ไม่ต้องครับ ไม่ต้องครับ
สักกี่คนดีพี่เวีย
เอาให้แบบว่า น้อยแต่มีคุณภาพ
อ๋อ
เออ
ใช่ใช่เรา
เออ
แปดแปด
เห็น
แปด
แปดพี่วิกกี้ไหวไหมแปดไม่ไหว
ถามเมียหรือยัง
<laughs>
เออ
เออ
โอ
อ่ะ
พี่เวียพี่เวียมีลูกอ้อนบ้างไหมฮะพี่วิกกี้หาถามพี่วิกกี้
เค
วีค่ะแบบว่าถ้าเวลาอยากได้อะไรจะมามีตะโกนดังมาก
หน่อยนานเจอ หรอ
มามีอะไรอย่างเงี้ยเสียง
เสียงเสียงประมาณเสียงแปดเสียงห้าอย่างเงี้ยเหรอ
เสียงนี้เลยค่ะ
เหมือน เหมือนพากย์เสียงอะ
อ๋อ
ทำยังไงอ่ะนึกภาพไม่ออกเลยพี่เวีย
อินโฟไว้ เอ อ
อันนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไปดูหนังกันเถอะครับ
ไม่เคยเห็นพี่พี่เวียอ้อนภรรยาเลยอะค่ะ
ก็แบบ มันมีอะไรก็แบบ "mommy
เออ
mommy" อยากได้แบบ สมมุติอยากได้อะไรก็จะแบบ ใช่ไหมครับ
อ่า
คือเมื่อก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คือซื้อเลยใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ไง มันมันต้องเอาเงินไปใช้
ต้องขอ
แล้วก็มันจะมีประโยชน์ไหมเธอ มันจะ
เออเออเออ
ได้ดูแลไหม แล้วเธอจะได้ใช้จริง ๆ หรือเปล่า
เออ
คือตอนนี้มัน มันไม่ใช่คนเดียวแล้ว
เออ
ในครอบครัวก็ต้องแบบว่า ต้อง ต้อง อ่า เขาเรียกว่าอะไร ต้อง discuss กันต้อง
เราต้องแบบ
เออ
ไต่ตองเยอะขึ้นอะไร
ปรึกษา
ครับ
อย่างเงี้ยค่ะ
กัน
ใช่ปรึกษากันตลอด
รอบคอบมาก
เออคุมบัญคุมบัญชีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ โอ๊ย ไม่ ๆ ๆ ๆ ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อ่าอ่าอา
ช่วยกันคุมครับ
อ๋อ
แต่เราโชคดีที่เราแบบว่าหลังจากมีลูกอะครับ
ฮะ
จะใช้ส่วนตัวน้อยลง ทุกอย่างก็จะไปลงที่
ค่ะ
ที่ตัวน้อยหมด ก็
เออ
เหมือน
เป็นการ save เงินหรือเปล่านะ ก็เยอะอยู่นะ
ในวงเล็บเลย
ก็ถ้าใครสนใจจะเป็นสปอนเซอร์ให้
เป็นการลงทุนเป็นการลงทุน
น้องวิรินก็ได้นะครับ
อ่าเอออุ๊ยผู้จัดการขายงานเก่งมาก
จริงถ่ายกันทั้งคู่
เออแต่หักเจ็ดสิบ
เออ
<laughs> โอเค
โอเคขอบคุณ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณคร
ะ
ะ
ับ อ่ะพี่
โอเค